กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับผมตัวตึงบอลเต็งนะครับสำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะฮะคือวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม ปี 2568 นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ 5 คู่เองนะครับซึ่ง 5 คู่ที่ผมหยิบมาฝากแล้วก็จะไปกันในศึกของพรีเมียร์ลีกนะครับลาลิก้าสเปนเกาโชเซลาอิตาลีและก็โปรตุเกสปีใหม่ลาลิก้านะครับผมและซึ่งคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าแมนยูเปิดบ้านจากบอร์นมัธคู่ที่ 2โรม่าเปิดบ้านจากโคโบคู่ที่ 3ลาโยเปิดบ้านจากเรอัลเบติสคู่ที่ 4 บาก้านะครับผมเปิดบ้านจากซานตาคาร่าและคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายปอโต้เปิดบ้านเจอกับอามาโดล่านะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของนั้นนะครับคืนนี้ก็จะมีเพียงแค่ 1 คู่เองนะครับผมโดยจะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยสามารถพิมพ์ตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จบที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนมาลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะฮะหรือว่าเวลาตี 2ตรงแล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาได้ที่ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้ง2ที่เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะส่วนท่านใดนะครับที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนเคยเลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูเลยครับ เปิดมาที่คู่แรกของเรานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะประกันในศึกของพรีเมียร์ลีกนะฮะโดยจะเป็นหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านกับบอร์นมัธในเวลาตี 3ตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางฝั่งแมนยูนะครับต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคา 2 ไหลขึ้นไป1กิกอยู่ที่จุด75นะครับและก็กำแพงสูงต่ำที่3เมตรถึง3เมตร25ณตอนนี้นะครับผมตั้งฝั่งเจ้าบ้านแมนยูพวกเขาอยู่ในอันดับท็อป 7 นะครับแข่งไป 15 ครั้งชนะไป 7 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงไป 26 เสียไป 22 เก็บไปได้ 25 แต้มแล้วก็ทางฝั่งบอร์นมัธตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 14 เลยนะครับแข่งไป 15 ครั้งชนะไป 5 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งยิงไป 21 เสียไปอีก 24 เก็บมาได้ 20 แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังที่คู่นี้พบกันมานะฮะก็เจอถึง 12 ครั้งซึ่งจะเป็นทางฝั่งของแมนยูที่สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 2 บอร์นมัธชนะไปอีกเพียงแค่ 3 ครั้ง แล้วก็นัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นทางฝั่งแมนยูที่เปิดบ้านรูปโคมาได้ที่4 ประตูต่อ 1แต่ว่าจะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแมนยูตอนนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอไปอีก 3 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้วินมาได้ถึง 5 ครั้งจบเกมสูงอีก 7 ครั้งนัดล่าสุดนะครับผมคือการที่บุกไปตบวูฟแฮมตันมานะครับที่ 4-1 เลยนะฮะส่วนทางฝั่งบอร์นมัธฟอร์ม10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งยันเสมอไปอีก 4 แพ้ไปอีก 4 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.9 ลูกต่อเกม 10 เกมวันนี้พวกเขาวินมาได้เพียงแค่ 4 ครั้งนะครับผมแล้วก็จบเกมสูงอีก 7 ครั้งโดยนัดล่าสุดนะก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับเชลซีไปนะครับที่ 0-0 แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านแมนยูตอนนี้นะฮะซึ่ง 4 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอไปอีก 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งเลยนะครับโดยจะมีชนะซันเดอร์แลนด์ที่ 2-0 ชนะไบรตันที่ 4-1 แพ้เอเวอร์ตันไปอีก 1-0 เสมอกับเวสต์แฮมไปอีก 1-1 นะครับส่วนทางฝั่งบอร์นมัธฟอร์มนอกบ้าน3นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมาแพ้ไป 3 ครั้งรวดแม้ว่าจะเป็นการแพ้แมนซิตี้ที่ 3-1 แพ้แอสตันวิลล่าไปอีก 4-0 แล้วก็แพ้กับซันเดอร์แลนด์ที่ 3-2 นะครับ แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูก็จะมีตัวเจ็บคาสต็อกเพียงแค่ 2 รายเองนะครับผมโดยจะเป็นหน้าแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็เบนจามินเชสโกแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะเป็นหน้ามาริอุสคุนยาเมสันเมาส์พริยองเอ็มโปโมนะครับผมเดียโกดาโรแล้วก็บูโน่แฟรนเดสแล้วก็ทางฝั่งบอลมัดนะฮะตอนนี้ก็จะมีตัวติดโทษไปหนึ่งรายนะครับผมซึ่งจะเป็นหน้ารูอิสคุกส่วนตัวเจ็บคาสต็อกตอนนี้ก็จะมีกันถึง4รายเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นหน้าเวโกมิโลซาโวเยวิส มาโกสเซเนซี่ไรอันคริสตี้นะครับผมแล้วก็เบนโดสแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าอีวานนิลซอนอองตวนเซมองโยเดวิดบุ๊กนะฮะแล้วก็มาคัสทาวเนียนะครับ แล้วก็สำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูนะตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะทรงดีกว่ามากๆเลยนะครับซึ่งผลงาน9นัดล่าสุดของฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้เพียงแค่1ครั้งและแถมวันนี้นะครับพวกเขาต้องเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธที่ถือว่าฟอร์มตกแบบต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งผลงาน6นัดล่าสุดของฤดูกาลนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะแถมพวกเขาสามารถยันเสมอเพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งเลยนะครับผมและส่วนฟอร์มนอกบ้านของบอร์นมัธนะฮะก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนอย่างมากเลยนะครับซึ่งการที่ต้องออกไปเยือนนอกบ้านในวันนี้นะผมก็มองว่าน่าจะเสร็จเจ้าบ้านแมนยูแน่นอนนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของแมนยูนะครับผมไปที่ครึ่งเมตร เราไปกันต่อในคู่ที่2เลยนะครับสำหรับคู่นี้เราก็จะไปในศึกของกอโชเซเรียอิตาลีนะครับโดยจะเป็นหน้า AS โรม่าเปิดบ้านจากโคโมในเวลาตี 2:45 ทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งโรม่านะครับผมต่อที่ปปาตะกลมส่วนราคา2ไหลขึ้นไป1กิกอยู่ที่ครึ่งเมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตรถึง2เมตร25นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านโรม่าตอนนี้พวกเขาตกในอันดับท็อป4แล้วนะครับแข่งไป14ครั้งชนะไป9แล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้งยิงไป15เสียไปอีก8เก็บไปได้อีก27แต้มซึ่งทางฝั่งของโคโมก็อยู่ไม่ไกลนะครับในอันดับที่6แข่งไป14ครั้งชนะไป6เสมอ6แพ้2ยิงไป19เสียไปอีก11เก็บมาได้อีก24แต้มเลยนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอเพียงแค่2ครั้งโดยจะเป็นการแบ่งการชนะไปด้วย1ครั้งนะครับและซึ่งนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งโรม่าที่เปิดบ้านเบียดชนะไปได้ที่2-1 ส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโรม่าตอนนี้นะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง7ครั้งและก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.6 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้วินมาได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปตบเซลติกมานะฮะที่ 3-0 แล้วก็ทางฝั่งโคโม่นะครับผมฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง4ครั้งเสมอไปอีก5แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้วินมาได้ถึง6ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก3ครั้งโดยนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับอินเตอร์มิลานมานะฮะที่ 4-0 แล้วก็สำหรับฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านโรม่าตอนนี้นะครับผมโดย4นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะปาม่าที่ 2-1 ชนะโอดิเนเซ่ที่ 2-0 ชนะมิดทิลแลนด์ไปอีก 2-1 แล้วก็แพ้กับนาโปลีที่ 1-0 ซึ่งทางฝั่งของโคโม่นะครับฟอร์มนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเสมอไปอีก2แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับปาม่าที่ 0-0 เสมอนาโปลีไปอีก 0-0 นัดต่อมาก็ชนะโตริโนที่ 5-1 เลยนะครับแล้วก็แพ้กับอินเตอร์มิลานที่ 4-0 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านโรม่าตอนนี้ก็จะมีตัวติดโทษไป1รายนะครับโดยจะเป็นหน้าเซกี้เชริก แล้วก็สำหรับตัวเจ็บข้างสต็อกตอนนี้ก็จะมีเพียงแค่2รายเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าของเอโดโดโบเว่แล้วก็อาร์เตมดอฟบิกส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะเป็นด้านของเปาโลดิบาร่าลอเรนโซเปเลกินีนะครับแล้วก็มาติโอสซูเล่แล้วก็ทางฝั่งโคโมนะครับผมตอนนี้ก็จะมีตัวติดโทษแบน1รายเหมือนกันนะครับโดยจะเป็นหน้ามาซิโมเปโรเน่นะครับส่วนตัวเจ็บคาวสต็อกตอนนี้ก็จะมีกันถึง3รายไม่ว่าจะเป็นหน้าเอดูอาโดโกดานิก้าเซกี้โรเบโตนะฮะแล้วก็อาบาโรโมราต้านะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะฮะก็จะเป็นหน้าเจแดนแอนไดนิโก้ปานะครับผมเคซุสโรดริเกสแล้วก็ทาคอสดูวิกัส สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านโรม่านะครับผมภาพรวมพวกเขาถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับแถมผลงานในบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง3ครั้งแล้วก็ทางฝั่งของโคโม่ก็ถือว่าดูถูกดูแคลนไม่ได้เลยนะครับตัวที่ผลงาน10นัดล่าสุดทุกรายการวันนี้แพ้เพียงแค่1ครั้งเองนะฮะแถมผลงานนอกบ้านพวกเขานะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอย่างตึงเลยนะครับซึ่ง6นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาแพ้เพียงแค่1ครั้งโดยจะเป็นการที่บุกแพ้กับอินเตอร์มิลานมานะครับที่ 4-0 แต่ว่านัดที่เสมอนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตึงจัดๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับอาตาลันตาที่ 1-1 เสมอปาม่าที่ 0-0 แล้วก็เสมอนาโปลีบิก 0-0 ถ้าตามความเห็นส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะครับผมรู้สึกว่าทางฝั่งโคโมนัดนี้น่าจะไม่เข้าบ้านมือเปล่านะครับสำหรับคู่นี้นะผมขอวัดใจนะครับผมรองไปหน้าโคโมไปที่ครึ่งเมตร เรามาต่อกันคู่ที่3แล้วนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็จะไปในศึกของลาลิกาสเปนนะฮะโดยจะเป็นหน้าราโยบายกาโนเปิดบ้านจากเรอัลเบติสในเวลาตี 3ตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2 เมตรครึ่ง โดยที่สำหรับตอนนี้นะครับผมตั้งฝั่งของเจ้าบ้านลาโยอยู่ในอันดับที่12นะครับแข่งไป15ครั้งชนะไป4เสมอ5แล้วก็แพ้ไปอีก6ครั้งยิงไป13เสียไปอีก16เก็บได้อีก17แต้มซึ่งทางฝั่งเบติสอยู่ในอันดับที่6นะครับแข่งไป15ครั้งชนะไป6เสมอ6แพ้3ยิงไป25เสียไปอีก19เก็บไปได้อีก24แต้มเลยนะครับ แล้วก็สำหรับ Head to Head 8 ปีให้หลังของคู่นี้นะฮะก็จะไปถึง13ครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งเบติสนะครับที่สามารถชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอไปอีก5แล้วก็ลายโยชนะไปอีก2ครั้งแล้วก็สำหรับนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งรายโยที่เปิดบ้านยันเสมอไปนะครับที่ 2-2ถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านลาโยตอนนี้นะครับก็สามารถชนะไปถึง3ครั้งเสมอไป4แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้วินมาได้ถึง2ครั้งจบเกมส่งไปอีก5ครั้งนะครับผมนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปเฉือนชนะทางด้านของจาเกโรเนียเบลิสต็อกมานะฮะที่ 2-1 แล้วก็ทางฝั่งเบติสนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง7ครั้งเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้พวกเขาวินมาได้ถึง6ครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีก6ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปตบดินาโมซาเกรบมานะฮะที่3-1เลยครับ และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านราโยตอนนี้นะฮะซึ่ง4นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งและก็ยันเสมอไปอีก2ครั้งไม่ว่าจะเป็นการชนะอาราเบสที่ 1-0 ชนะเรดพอร์ตนาที่ 3-2 เสมอกับมาดริดไปอีก 0-0 นะครับแล้วก็เสมอบาเลนเซียไปอีก 1-1 ส่วนทางฝั่งของเรอัลเบติสนะครับผลงานในบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึง3ครั้งเลยนะครับแล้วก็ยันเสมอไปอีก1ครั้งซึ่งจะมียันเสมอกับบาเลนเซียที่ 1-1 นะฮะนัดต่อมาก็ชนะเซบีย่าที่ 2-0 ชนะโตเรน CF ที่ 4-1 แล้วก็ชนะดินาโมซาเกรบที่ 3-1 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านราโยตอนนี้ก็จะมีตัวติดโทษแบนเพียงแค่1รายนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าอูไนโรเปสแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะเป็นหน้าคอเก้เดฟูตอสอัลบาโรกาเซีย ฟานเปเรสแล้วก็ไอซี่ปาราซอนนะครับผมซึ่งทางฝั่งเบติสก็จะมีตัวเจ็บคาสต็อกไปกันถึง3รายนะครับโดยจะเป็นหน้าเอ็กเตอร์เบเยลินจูเนียร์ฟีโป้นะครับผมแล้วก็โซฟิยานอัมราบัต ส่วนตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อด้านของคูโชแอนเดสแอนโทนีนะครับผมอับเดเอสซูรีแล้วก็ปาโบฟอร์เนา สำหรับคู่นี้นะครับผมยกให้หน้าของเบติสถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยฮะซึ่งฟอร์มของพวกเขานะครับผมที่10นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้แพ้เพียงแค่1ครั้งแถมชนะไปอีก7ยันเสมอไปอีก2ครั้งและบอกกันว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับที่10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ไม่แพ้อีกด้วยนะครับตัดภาพมาทางฝั่งของเจ้าบ้านราโยนะฮะก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยนะฮะโดยที่ผลงาน7นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งซึ่งจะเป็นนัดล่าสุดของพวกเขานะครับแล้วถ้าเรามาวัดกันตามปอนต่อปอนตอนนี้นะครับผมก็ยกให้ทางด้านของเบติสถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้ผมวางหน้าของเบติสนะครับไปที่เสมอนะฮะ เราไปต่อกันคู่ที่ 4 เลยนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็จะไปกันในศึกของโปรตุเกสปีไมลาลิก้านะฮะโดยจะไปหน้าสปอร์ติ้งบราก้าเปิดบ้านจับซานตาคาร่าในเวลา 1:45 ทีโดยในแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของบราก้านะครับผมตอนที่1เมตรนะครับส่วนราคา2ไหลขึ้นไป1กิกที่1เมตร25แล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตรถึง2เมตร25นะครับ สำหรับตอนนี้นะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านบาก้าพวกเขาอยู่ในอันดับท็อป5นะครับแข่งไป13ครั้งชนะไป6เสมอ4แพ้3ยิงไป25เสียไป12แล้วก็เก็บไปได้22แต้มซึ่งทางฝั่งของซานตาคาร่าอยู่ในอันดับที่11นะครับแข่งไป13ครั้งชนะไป4เสมอ3แพ้6ยิงไป11เสียไปอีก14แล้วก็เก็บไปได้อีก15แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับก็จะถึง16ครั้งเลยนะฮะโดยจะเป็นทางฝั่งของบลาก้าที่สามารถชนะไปถึง10ครั้งยันเสมอไปอีก4แล้วก็ซานตาคาร่าชนะไปอีกเพียงแค่2ครั้งสำหรับนัดล่าสุดคู่นี้พบกันมานะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของบลาก้าที่เปิดบ้านรูปโคไปได้ 5-0 นะครับ ส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบาก้าตอนนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง7ครั้งเสมอไปอีก1แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้วินมาได้ถึง6ครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีก8ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะนิสมานะฮะที่ 1-0 ซึ่งทางฝั่งของซานตาคาร่าฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่3ครั้งเองนะครับผมยันเสมอไปอีก2แล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง1ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้พวกเขาวินมาได้เพียงแค่3ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเบียดชนะคาซาเพียไปนะที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านบราก้าตอนนี้นะครับผมซึ่ง4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึง3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งนะครับโดยจะมีชนะซานตาคาร่าไปนะครับผมที่ 5-0 แล้วก็แพ้กับราซิ่งเก้งบี 4-3 นัดต่อมาก็ชนะโมราเดนซิที่ 2-1 แล้วก็ชนะนาซิอองนาไปที่ 4-2 ส่วนฝั่งของซานตาคาร่านะครับผมฟอร์นบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะแถมพวกเขาสามารถยันเสมอเพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับ SP เอสปินโฮที่ 0-0 แพ้บาก้าไปอีก 5-0 นัดต่อมาแพ้คิวเซนเต้ไปอีก 1-0 นะครับแล้วก็ยันเสมอกับริโออาฟไปอีก 1-1 สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้นะฮะตอนที่ผมหาข้อมูลทำคลิปตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะฮะสำหรับคู่นี้ผมก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงเยอะเลยนะครับผมส่วนฝั่งของเจ้าบ้านบาก้าเองนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับโดยที่ผลงานของนัดล่าสุดของธุรกรรมนี้ชนะถึง 5 ครั้งยันเสมอไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้ง และบวกกับว่าวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะฮะซึ่ง4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาเล่นนอกบ้านหมดเลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของซานตาคาร่านะฮะก็เหมือนว่าจะเริ่มกลับมาคืนฟอร์มได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าการที่พวกเขาต้องออกไปเยือนในวันนี้นะครับผมก็มองว่าไม่น่าจะรอดไปได้แบบง่ายๆนะครับแล้วบอกกันว่านัดล่าสุดคู่นี้พบกันมานะก็จะเป็นเมื่อไม่นานนี้เองนะครับโดยจะเป็นทางฝั่งบาก้าที่สามารถเปิดบ้านตบไปได้ที่ 5-0 งั้นเอาไปว่าไงสำหรับคู่นี้นะผมต่อหน้าของบาก้านะครับไปที่ 1 เมตร เราไปกันต่อในคู่สุดท้ายคู่ที่ 5 ของเรานะครับก็จะเป็นหน้าของปอร์โต้เปิดบ้านกับอามาดอร่าในเวลาตี 3:45 ทีโดยด้วยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งปอร์โต้นะครับต่อที่1เมตร75เลยนะฮะส่วนราคา 2 ไหลขึ้นไป1กิ๊กอยู่ที่2เมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำไป2เมตร75ถึง3เมตรเลยนะครับณตอนนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านปอร์โต้พวกเขาขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไป13 ครั้งชนะไป12ยันเสมอ1ยิงไป27เสียไปอีก3นะครับผมแล้วก็เก็บไปได้37แต้มส่วนทางฝั่งของอามาดอร่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่13เลยนะครับแข่งไป13 ครั้งชนะไป3ยันเสมอ5แล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้งยิงไป16เสียไป19เก็บไปได้14แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังที่คู่นี้พบกันมานะฮะก็เจอถึง4ครั้งเลยนะครับโดยจะเป็นทางฝั่งของปอร์โต้ที่สามารถชนะไปถึง3ครั้งแล้วก็อามาดอร่าชนะไปอีกเพียงแค่1ครั้งนะครับผมแล้วก็สำหรับนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งอามาดอร่าที่เปิดบ้านชนะไปที่ 2-0 ส่วนฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านปอร์โต้ตอนนี้นะครับพวกเขาก็ชนะไปถึง8ครั้งเสมอไปอีก1แพ้ไปอีก1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.7 ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้วินมาได้เพียงแค่2ครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก5ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเบียดชนะเมาโมไปนะฮะที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งของอามาดอร่านะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง3ครั้งเสมอ3แล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.8 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้วินมาได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงอีก7ครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดนะก็เพิ่งเปิดบ้านตบอารัวก้าไปนะครับผมที่3-1แล้วถ้าเรามาดูผลการในบ้านของเจ้าบ้านปอร์โต้นะฮะซึ่ง4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึง3ครั้งแพ้เพียงแค่1ครั้งนะครับโดยจะมีชนะนีสไปที่ 3-0 ชนะเอสโตริลไปอีก 1-0 นัดต่อมาแพ้วิกตอเรียกิมาไลที่ 3-1 แล้วก็ชนะเมาโมที่ 2-1 เลยนะครับส่วนทางฝั่งของอามาโตล่าผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเสมอไปอีก1แพ้ไปอีก2ครั้งแม้ว่าจะเป็นการแพ้ FC อัลเฟโนลาด้านะครับผมที่ 3-1 แล้วก็ชนะคาซาเพียไปได้ที่ 5-3 เสมอให้กับทางด้านของเรอัลเบยาโตลิดไปได้อีก 2-2 แล้วก็แพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนที่ 4-0 สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนการเล่นของคู่นี้นะฮะตอนที่ผมหาข้อมูลทำคลิปตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยนะครับงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะฮะสำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านปอโต้นะครับผมตอนนี้ถือว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาพวกเขาไม่แพ้กันเลยนะฮะแถมชนะไปถึง12 ครั้ง แล้วก็ยันเสมอไปอีก1ครั้ง ส่วนทางฝั่งของอัมพานอร่านะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับแล้วบอกกันว่าฟอร์มตอนนี้ของพวกเขาค่อนข้างจะขาดความสม่ำเสมอไปอย่างมากโดยเฉพาะผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับผมที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับซึ่ง9นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งอย่างไรสำหรับคู่นี้นะทางฝั่งเจ้าบ้านปอโต้ผมก็มองว่าพวกเขาชนะแน่นอนนะครับแต่ผมรู้สึกว่าราคาที่เปิดมาให้ก็ดูแอบแดงไปเหมือนกันนะฮะ ถ้าเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านปอโต้นะครับผมก็มักจะเป็นการเฉือนชนะตลอดนะครับส่วนมากจะออกที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 เลยนะฮะงั้นเอาไปไว้ไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอเช็คสกอร์ต่ำนะครับไปที่3เมตร และเป็นไงบ้างผม5คู่ผมหยิบมาฝากในวันนี้บอกมาหน้าหกใจทุกท่านนะครับ ส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปได้ผมขอกราบอภัยล่วงหน้าเลยนะฮะแล้วก็สำหรับ5คู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเช่นเคยนะครับสำหรับคู่แรกผมต่อแมนยูไปที่ครึ่งเมตรคู่ที่2รองโคโมไปอีกครึ่งเมตรนะครับและคู่ที่3วางในอัลเบติสที่เสมอคู่ที่4ต่อบาก้าไปอีก1เมตรและคู่ที่5คู่สุดท้ายคู่ของปอโต้ผมเชียร์สกอร์ต่ำที่3เมตรนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ